ไปเจอป้าคนหนึ่งแกนั่งขายกล้วยแขกที่สามย่าน
ครับ
ป้าคนนี้เนี่ยแกใช้น้ำมันในการทอดกล้วยแขก
อืม
น้ำมันตัวนั้นชื่อน้ำมันบัวป้านี่แกชื่อป้าบัว
อืม
ก็เลยไปถามว่าป้าบัวใช้น้ำมันอะไรเนี่ยแกบอกอ๋ออันนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวเก้าส่วนผสมน้ำมันงาหนึ่งส่วนเพราะน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันจะไม่หืน
อืม อ่า
นะก็ใส่น้ำมันน้ำมันงาไปหนึ่งส่วนน้ำมันงามีวิตามินอีทำให้น้ำมันมะพร้าวไม่เหม็นหืน
ไปดับกลิ่น
ไปดับกลิ่นแล้วเวลาทอดกล้วยแขกทอดข้าวเม่าเนี่ยมันจะไม่ดูดซับเข้าไปอยู่ในนั้น มันก็จะกรอบอร่อย
อื
แล้วก็ไม่เหม็นหืน
ม ครับ
น้ำมันมะพร้าวทนความร้อนถึงสามร้อยเจ็ดสิบองศา เอฟ
สองร้อยเจ็ดสิบองศา F
คือไม่เป็นยางมะตอยดำๆ
อ่า
ไม่เหมือนน้ำมันพืชที่ซื้อตามห้าง
ครับ
เวลาเราโดนน้ำความร้อนเนี่ยมันจะเป็นยางมะตอยดำๆมันไม่ทนความร้อนไง
อืม ครับผม
ป้าบัวเนี่ยแกก็เลยตั้งชื่อน้ำมันตอนนั้นชื่อน้ำมันบัว
โอ้โหนี่นี่เป็น
น้ำมันบัวคือน้ำมันมะพร้าวเพราะฉะนั้นน้ำมันมะพร้าวเข้าไปอยู่ในเครื่องสำอาง
ครับ
น้ำมันมะพร้าวเข้าไปอยู่ใน
ส่วนผสม
เมดิซีน
อ่าของยา
ยาน้ำมันมะพร้าวเป็น
ครับ มันมีส่วนในการทำอาหาร
น้ำมันหลักในการทำอาหาร
อ่า
ทอดจะร้อนเท่าไหร่
อืม
ก็ไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้น
อืม
น้ำมันบัวหรือน้ำมันมะพร้าวใช้ในการปรุงประกอบอาหารดีที่สุด
แต่ทำไมไม่เคยคือคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยทราบเลยแม้แต่ผมเนี่ยก็เพิ่งมาแบบเหมือนกับเปิดโลกเปิดโลกวันนี้เลยอาจารย์
ใช่ เราจะไปคิดว่าน้ำมันมะพร้าวเอาไว้จุดตะเกียงหน้าศพ
<laughs> โอเคครับครับอาจารย์ใช่
ใช่ไหม น้ำมันมะพร้าวเอาไว้สำหรับทำสบู่
โอ้ไปคิดอย่างนั้น ครับ
น้ำมันมะพร้าวเอาไว้สำหรับที่จะ ไม่เกี่ยวกับคนน่ะ
อืมอืม
คือเอาไปผสมยาไทยแล้วก็ทาแขนเวลาแขนหัก
ใช่จะเป็นออกเป็นแนวนั้น
แต่จริงๆไม่ใช่
อืม
จริงๆไม่ใช่เราใช้น้ำมันมะพร้าวอยู่ในสามส่วนที่เห็นเด่นชัด
อืม
เครื่องสำอางทุกชนิดไม่ว่าจะยี่ห้อไหน
อืม
เบบี้ออยล์เนี่ยน้ำมันมะพร้าว
อ่า แล้วครับ
อยากผิวเนียนไหม ผิวนุ่มไหม
อ่าครับผม
นะผมไปบรรยายเนี่ยผู้สูงอายุที่เป็นกะ
ฮะ
ผมละเลงเลยบอกคุณยายผมละเลงให้หน่อยนะ
ครับ
แค่ข้างเดียวนะ
ข้างเดียวฮะ
หาย
เห็นผลเห็นผลไป
นุ่มเลย เห็นผลภายในห้านาทีสิบนาทีแต่ผมทำให้ข้างเดียวนะ
อุ้ยจริงเหรอครับ
อีกข้างไม่ทำให้
<laughs> ทำไมอะครับ
เพราะถ้าอีกข้างหนึ่งต้องมาเดินไปซื้อ
อ๋ออืมโอเคฮะอาจารย์
อย่างคนที่เป็นฝ้าเหมือนกันเนี่ยผมก็ทำให้ครึ่งหน้า
<laughs> ครึ่งหนึ่งไปซื้อ
อีกครึ่งหนึ่งตอนเลิกก็เดี๋ยวไปซื้อ
<laughs> โอ้โหมีมีวิธีการขายด้วยนะเนี่ย
อันนั้นมันก็เป็นแรงบันดาลใจไงแล้วคิดเออถ้าเป็นการทำธุรกิจแล้วเราทำแบบตรงๆ
ครับ
ไม่ทำแบบโค้งๆเนี่ย
อืม
มันน่าจะได้คือให้ประโยชน์กับประชาชน
อ่าฮะ
ให้ความรู้อย่างแท้จริง
ครับผม
เราไม่ได้โฆษณาชวนชวนเชื่อแต่เรากำลังประชาสัมพันธ์
ให้ความรู้
ให้ความรู้ว่า
ให้ความเข้าใจว่าคุณประโยชน์
มะพร้าวมะพร้าว
คุณประโยชน์
มะพร้าวเนี่ยมันดีอย่างไร
คืออะไร อืม
นะครับอย่าเพิ่งไปประนาม
อืม
อย่าเพิ่งไปประนาม
อ่า
ว่าเอ้ยอย่ากินนะเดี๋ยวคอเลสเตอรอลสูง
เออ
จริงๆแล้วมันมีเรื่องอื่นอีกเยอะแยะมากมายผมว่าเราคุยกันปีหนึ่งดีกว่า
ก็โอ้โหได้เลยครับอาจารย์
คุณผมว่าเรามา คุยให้ความรู้ไปทีเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าคุยคุยไปเรื่อยๆให้ออกไปเรื่อยๆหลายๆรายการ
ครับ
<laughs> อาจารย์ครับคืนนี้เวลาในช่วงนี้อาจารย์มันอย่างที่ผมบอก มันมันไล่หลอลงมาแล้วจะหมดแล้วครับอาจารย์ เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันอีกทีในช่วงที่สองจะมาพูดถึงว่าผลิตภัณฑ์มะพร้าวเนี่ยสามารถมาเป็นเป็นอะไรได้บ้างและช่วยรักษาอะไรได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวเรากลับมาคุยกับท่านผู้ชมอีกทีแล้วกันนะครับ
ได้ครับ โอเคครับ ยินดีครับ ครับผม
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาพบกับอาจารย์ไกรมาศพิมลประธานที่ปรึกษาห้างหุ้นส่วนจำกัดทรอปิคานาออยล์ในช่วงที่สองนะครับ ท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ KonThaiKhemKheang รายการที่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงพาณิชย์เพื่อเป็นช่องทางให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ได้มาประชาสัมพันธ์ถึงตัวองค์กรแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์นะครับผมวันนี้เราก็ยังอยู่กับคุณไกรมาศพิมลประธานที่ปรึกษาห้างหุ้นส่วนจำกัดทรอปิคานาออยล์ครับผมอาจารย์ไกรครับผมคือเมื่อกี้เมื่อกี้เราคุยว่าจะเข้ามาคุยในเรื่องของผลิตภัณฑ์ใช่ไหมฮะว่าเป็นไรแต่คราวนี้เมื่อกี้เรานอกรอบคุยแล้วอาจารย์บอกว่ามีเรื่องที่จะจะบอกให้ท่านผู้ชม
อ่าว่า ครับ ครับ
ทราบอีกเรื่องเกี่ยวกับว่าจริงๆแล้วมันมีทั้งร้อนทั้งเย็นอะไรใช่ไหมอาจารย์
คือคือจริงๆแล้วผมเรียนให้ทราบนิดหนึ่งว่าอย่างอย่างน้ำมันมะพร้าว ที่เราเห็นใสๆเนี่ย
ครับ
หลายคนบอกว่าน้ำมันมะพร้าวมีกลิ่นเหม็น
อืม
ธรรมชาติของน้ำมันมะพร้าวมันเหม็นหืนอยู่แล้ว
อื
นะครับแต่ว่าอันนั้นเนี่ยเป็นกระบวนการที่ทำแบบสมัยโบราณ
ม อ่า
นะคุณเอกวัฒน์อยากทำน้ำมันมะพร้าวง่ายๆนะเอามะพร้าวมาร้อยกิโล มาคั้นเป็นกะทิ
หนึ่งร้อยกิโล
หนึ่งร้อยกิโลมาคั้นเป็นกะทิคั้นให้ได้กะทินะคั้นให้ได้กะทิ
ครับผม อ่าครับ
นะหรือถ้าคั้นเป็นกะทิเสร็จแล้วจะมีกากเกิดใส่ได้ก็ด้วยก็ได้
กะทิกันเลยครับ ครับผมครับ
แล้วก็เอาไปขึ้นตั้งเตาเคี่ยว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 นะมันก็จะได้เป็นน้ำมันลอยขึ้นมา
อืม อ่า
นะฮะเราก็จะตักน้ำมันใส่ปี๊บตักน้ำมันใส่ปี๊บ
ครับ อืม
คนโบราณจะมีกระบวนการทำน้ำมันมะพร้าวอยู่สองชนิดหนึ่งคั้นเป็นกะทิ
อืม ครับ
แล้วก็ไปเคี่ยวให้แตกมัน
อืม
กับสองเอามะพร้าวแก่ๆหรือว่ากากมะพร้าวที่เขาคั้นเสร็จแล้วตามตลาดเนี่ยเอาไปตากแดด
ครับ อืม
เพื่อไล่ความชื้นทิ้งไว้นานๆมันก็จะเริ่มมีน้ำมันเยิ้มๆมาเขาก็เอาไปเคี่ยว นะฮะเราเคยมีงานวิจัยพบว่ามะพร้าวหนึ่งร้อยกิโลถ้าเคี่ยวโดนความร้อน
ครับ
มันจะแตกตัวให้น้ำมันมะพร้าวสีเหลืองๆออกมาเนี่ยนะครับ ห้าสิบลิตรถึงเจ็ดสิบลิตร
ห้าสิบลิตรเจ็ดสิบลิตรโอเคครับ
ก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการ
ครับผม
นะครับอันนี้เป็นวิธีของชาวบ้านไม่ได้ใช้เฮกเซนมาสกัดเขาใช้ความร้อนในการเคี่ยวเราจึงเรียกว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดร้อน
ครับ อ๋อน้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนโอเค
อ่าสมัยก่อนเราก็จะใส่ตะเกียงจุดหน้าศพ
ก็คือจะเอาไว้ใช้ในงานที่ไม่เกี่ยวกับร่างกาย
เอาไปผสมทำสบู่ คือเติมโซดาไฟเข้าไปเกิด
อ่า อ่า
เกิดกระบวนการ saponification เติมน้ำหงน้ำหอมได้กลายเป็นสบู่ซักผ้า
อืม อ่า
สบู่กรดสมัยก่อนน่ะที่เป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงอะไรสีน้ำเงินนั่นนะฮะ
คืออันนี้ทานไม่ได้
สบู่คือจริงๆมันก็ทานได้อะแต่เพียงแต่ว่ามันจะมีกลิ่นเหม็นหืนเนื่องจากว่ามันโดนความร้อนมาความร้อนทำลายวิตามิน
อ๋อทานได้ด้วย
อี ความร้อนทำลายวิตามิน อี
อ่า
วิตามิน อี เป็นตัวที่ช่วยให้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันไม่เหม็นหืน
อ๋อโอเค
น้ำมันจะไม่เหม็นหืนคุณก็เติมวิตามิน อี เข้าไปมันก็หายเหม็นหืน
ครับผมโอเค
นะครับอันนี้ตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าป้าบัว
อืมป้าบัว
แกเอาน้ำมันงาซึ่งมีวิตามิน อี สูงผสมเข้าไปในน้ำมันมะพร้าว
อืม
แล้วแกใช้ทอดใช้อะไรมันก็ไม่เหม็นหืน
อืมเข้าใจแล้วครับ
นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการที่ตลาดมีขายอยู่วันนี้น้ำมันมะพร้าวก็จะมีสองเกรด สกัดร้อน
สกัดร้อน
ออกมาแล้วเนี่ยนะครับสกัดร้อนตัวนั้นเอาอันนึงเอาไปสู่โรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
ทำน้ำมันจุดไฟบ้างไปทำสบู่บ้าง
อืม โอเค
นะไปทำสารหล่อลื่นบ้าง
ครับผม อืม
กับสองชาวบ้านเอามาใช้ในการ cooking แต่ต้องเติมน้ำมันงาเข้าไปหน่อยหนึ่ง
อืม ไม่งั้นเดี๋ยวจะเหม็นหืน
เพื่อป้องกันการเหม็นหืน
ครับ
นะฮะทีนี้มาถึงตัวหนึ่งที่กระบวนการโรงงานที่เอามาพัฒนาทำ cosmetic ทำยา
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ดีขึ้น
เขาก็จะเอามะพร้าวหนึ่งร้อยกิโล
ครับ
ขูด
หนึ่งร้อยกิโล
ขูดเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปไล่ความชื้นที่อุณหภูมิไม่เกินห้าสิบองศา
อืม
สามชั่วโมง
ครับผม
จากนั้นก็มาเข้าสู่กระบวนการบีบอัดบีบอัดด้วยไฮดรอลิกมันจะไหลมาเป็นน้ำมันใสๆอย่างเงี้ย
อ๋อ คือจะออกมาเองตัวนี้ครับ
อ่ามันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของมะพร้าว
อืม
ว่ามันจะมียิวยิวคือปริมาณน้ำมันเนี่ยเหลืออยู่จริงๆในนั้นเท่าไหร่
อ่า
อาจจะได้ร้อยกิโลอาจจะได้ประมาณสิบเจ็ดลิตรไม่เกินยี่สิบลิตร
โอ้โหโอ้โหหายไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
มันหายไปตั้งแปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวนี้กลับกลายเป็นว่ามันมีวิตามิน อี มีกรดลอริกอยู่
อ
จึงทำให้ไม่เหม็นหืน
อ๋อ
ตัวนี้ก็เลยเอาไปทำเป็น cosmetic ได้ เอาไปทำ cosmetic ถามว่าทำยังไงทำ
อืม
cosmetic นี่ผมเทให้ดูนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับ cosmetic ที่ไปทำเนี่ยสมมุติว่าตอนนี้หน้าหนาว
อืม
หน้าหนาว
ครับ
หน้าหนาวเนี่ยนะครับ
ครับผม
ผมอยากให้มือผมนุ่ม
อ่า
นะฮะ
ครับ
ผมนุ่ม
อ่า
นะร้านจิวเวลรี่เขามีเพชรมีทองเขาไม่ได้ใช้น้ำยาล้างไม่ได้ใช้น้ำกรดนะฮะคุณเอกวัฒน์มีเพชรมีทองมีอะไรพวกนี้อยากให้มันเงาก็เอาน้ำมันมะพร้าวตัวนี้มาทา
อ่า อ๋อเหรอครับ
ผมกล้าใส่ตัวนี้ก็เพราะว่าผมใช้น้ำมันมะพร้าวในการถูมือนะฮะ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวมันจะซึมหายเข้าไป
อ่า
นะผมก็ทาหน้า
อ่า
ทาหัวเพราะคนโบราณใช้เป็นเครื่องสำอางอยู่แล้วถามว่ากินเหม็นไหมทานโทษนะ
อ่าฮะ อ่า
ผมเป็นผู้ชายที่อยากให้คุณเอกวัฒน์
<laughs> ต้องดมผมต้องผมพิสูจน์ทุกอย่างเลยนะท่านผู้ชม
ต้อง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  ต้องจับมืออย่างนี้เนี่ยเวลาต้องจับมืออย่างนี้แล้วก็
โอเคเรา อาจจะมืออ่าโอเคโอเคนะฮะ
ต้องจับมือผมเงี้ยเหมือนฮะ ครับ เป็นไงครับอ่าเนี่ยผมว่าคุณเอกวัฒน์รายการหน้าเราจัดสองคนดีกว่า
อืม นี่มีดมจริงๆนะท่านผู้ชม ได้ครับอาจารย์เดี๋ยวขอดูความพิสูจน์นะฮะรูปมือเลยฮะอาจารย์อืม
ห้าสิบห้าแล้วนะครับ
โอเคครับ
ไม่ใช่สาวๆนะฮะคือใช้ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันจะซึมหายเข้าไป
<laughs> ครับผม
ผมลูบศีรษะผมทาหน้าผมตาตัว
อืม
นะเช้าก็เป็น day cream
อืม
นะก็เป็นพวกของ hair serum
อ๋อ
เป็น baby oil
ครับผม
นะฮะ
คือกลิ่นเป็นแบบเป็นกลิ่นมะมะพร้าวจริง
เหมือนกับ ขนมบ้าบิ่น
ๆอ่าอ่าอ่าครับครับครับใช่
ใช่ไหม ผมขึ้นผมขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยบางทีโหนเนี่ยบางคนหันมอง
เอ๊ะไปกินขนมที่ไหนมา
บางคนมากระที่ อาจจะเอ่อทานโทษครับที่บ้านขายขนมบ้าบิ่นเหรอ <laughs> เปล่าเราใช้น้ำมันมะพร้าวทาแต่ต้องเป็นสกัดเย็น
อืม อืม
สกัดเย็นจะไม่เหม็นหืน
ครับ
ไม่หืนแบบคนเห็นแล้วเดินหนีแต่มันจะหอมแบบขนม
อืม อื
เขาถึงนำไปสู่กระบวนการทำเป็นอาหาร
ม ครับ อ่าครับผม
ผสมในอาหารผสมในนมผงเด็ก
อืม
อ่าไปดูข้างกระป๋องนมผงเด็กนะ
ใส่ผสมเยอะไหมฮะ
ผสมประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะเดี๋ยวนี้นะ
ก็ถือว่าเยอะสำหรับ
เขาใส่เข้าไปในนมผงเด็กเพราะว่านมผงเด็กเนี่ยเป็นนมพร่องมันเนย
ครับ
แล้วเขาก็ spray dry เวลา spray dry แล้วเนี่ยเขาเอานำไปตรวจก็พบว่าเอ๊ะมัน มันขาดอะไรไป
อืม
เด็กทานแล้วเนี่ยมันต้องได้ไขมันใช่ไหม
ปรากฏไม่มีเลย
มันไม่มีอ่ะ
เออ
มันก็เลยต้องเสริมเข้าไปเพราะนั้นนมผงเด็กหลายๆยี่ห้อไปดูข้างกระป๋องจะพบว่ามันมีคำว่า
ครับ
Virgin Coconut Oil ผสมน้ำมันมะพร้าวผสมอยู่
อืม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 
แต่ต้องเป็นเบสนี้นะคือ
เราเป็นแบบว่าสกัดเย็น
ใช่มันจะไม่มีกลิ่นเหม็นหืนไง
ครับ
ตัวนี้
อย่างนี้นี่เอง
นะครับทีนี้พอเรามาทำอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะฮะตรงนี้เนี่ยมันก็มีการทำงานวิจัยเยอะแยะมากมายนะฮะหลายคนก็อาจจะมองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเออเอาไปทำเป็นสามอย่างได้ไหมหนึ่งไปเป็นเครื่องสำอาง
อืม เครื่องสำอาง
ไอ้เครื่องสำอางนะมันมันง่ายอยู่แล้วเพราะมันเป็นมันเป็น
ครับ มันเอาไว้ทาภายนอกใส่ปุ๊บมาทาภายนอกนะครับผม
ภายนอกนะ สองเอาไปทำอาหาร
อืม
เอาไปทำอาหารเนี่ยเราเทียบเปรียบเทียบกับน้ำมันมะกอก
อืม
ในปริมาณเท่ากันน้ำมันมะกอกแพงกว่าอยู่แล้ว
ครับ
ตัวนี้อาจจะช่วยผู้ป่วยมะเร็งเบาหวานความดันหัวใจที่อยากจะทานน้ำมันที่หนึ่งโดนความร้อนสูงก็ไม่เปลี่ยนฟอร์ม
อืม
ในยังมีวิตามินอีกับกรดลอริกอยู่
ครับ
ไม่เหม็นหืน
อ่า
นะเพราะน้ำมัน มะกอกนี่คุณโดนความร้อนไม่ได้แต่ตัวนี้โดนความร้อนได้
ครับผม
ตัวนี้เป็น dressing สลัดอีก คุณจะทำน้ำสลัดไม่ต้องทำเอาตัวนี้ทำไปเลย
ใส่ไปเลย
อ่าคุณอยากทำข้าวมันส้มตำกินเนี่ยนะเอาข้าวสวยร้อนๆมาถ้วยหนึ่งเอาน้ำมันมะพร้าวตัวนี้ใส่ไปช้อนกาแฟแล้วคลุกนะ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่า ครับ
ถ้าใส่กะปิไปนิดนึงนะโอ้โหหอม
จริงเหรอฮะ
มันคือข้าวมันไก่สูตรของกวางตุ้งไหหลำ
ต้องไปลอง อ๋อ
คุณไม่ต้องมานั่ง หุงข้าวมันไก่
เออเออเออ
นะคุณได้ข้าวมันกินกับส้มตำไก่ย่าง
เออ คือคือแค่หุงข้าวมาเอาน้ำมันมะพร้าวหนึ่งช้อนชาใส่ไป
อ่าบางคนบอกว่า เออตัวนี้เนี่ยจะกินเป็นอาหาร มันไม่ใช่ยามันไม่ใช่ยาแต่เมื่อกินเข้าไปแล้วร่างกายเนี่ย produce หรือเปลี่ยนแปลง
อืม
ให้เกิดพลังงานไปเผาผลาญแล้วก็ไปเสริมสร้างทำให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิคุ้มกัน
อืม
เพราะได้ทั้งวิตามิน E แล้วมันตัวก็เป็นตัวพาวิตามิน
อ่า
A D E K เข้าสู่ร่างกาย
อืมคือจริงๆก็คือเป็นตัวเชื่อมอ่ะ
มันเป็นตัวประสาน
อ่าให้มันให้มันปรับสมดุล
เป็นเป็นรถบรรทุกอ่ะมันเป็นรถบรรทุกอ่ะอ่าตอนนี้
ใช่ไหมอาจารย์อ่า
เราเคยใช้รถเล็กๆขน ของดีๆเข้าสู่กระบวนการในร่างกายตัวนี้ไม่ใช่ยา
อืม อืม
ผู้ป่วยเบาหวานความดันหัวใจมะเร็งเอาไปกินแล้วเฮ้ยมันก็ดีขึ้นบางคนก็เลยไป
อืม
overclaim ว่ามันเป็นยาผมยืนยันว่าไม่ใช่ยา
อื
มันเป็นอาหารมันเป็นสารอาหารหรือภาษาที่ผมเรียนเรียกว่า
ม
nutrient
nutrient นะครับผม
อ่าคุณได้ nutrient ได้สารอาหารที่ดีแล้วตัวนี้เนี่ยผู้ป่วยที่ที่นอนต้องเขาเรียกว่าเอ่อใส่อาหารทางสาย
อืม อืม
ก็มีตัวนี้ผสมอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นมันก็มันก็ไม่น่าจะเกิดอันตราย
อืม
นะเพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาดูว่าน้ำมันเนี่ยมันในโลกนี้มันมีอยู่สองตัวที่เรากิน
ครับ
น้ำมันที่มาจากธรรมชาติ
อืม
นะกับน้ำมันที่เรียกว่าปนเปื้อนสารเคมี
อืม
นะไอ้น้ำมันที่ทำมาไม่ว่าถั่วเหลืองปาล์ม ทานตะวันทุกอย่างมันดีหมดแต่กระบวนการผลิตเท่านั้นเอง
คือต่างกันตรงนี้
เออถ้ามันมีสารเคมี
อ่า
เป็นตัวไปสกัดมันออกมาแล้วมันยังหลงเหลืออยู่
ครับ
แล้วเมื่อกินเข้าไปเท่ากับเรากินสารเคมีตัวนั้นโดยตรง
ใช่อันนี้ไม่มีเลย
อันนี้ไม่มีแม้แต่หยดเดียว
อันนี้ไม่มีแม้แต่หยดเดียวนะครับอาจารย์
เออเดี๋ยวผมว่าในรายการเนี่ยเราอาจจะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเห็นนะสกัดเย็นบริสุทธิ์เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยชัดเจนนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ยินยินดีให้ให้ให้ไปดูที่โรงงานกรรมวิธีการผลิตเพราะว่า
อืม
เราได้รับการสนับสนุนจาก สถาบันราชภัฏนครปฐม
ครับ
นะศูนย์เทคโนโลยีเรียกว่าถ่ายทอดเรียกว่า
ความรู้ต่างๆ
ความรู้ต่างๆให้เรา
อืม
แล้วก็เราก็เชื่อมั่นแล้วก็ยืนยันอยู่ในตรงนั้น
ครับ
ที่เราจะไม่เปลี่ยนแปลงวิธีการผลิต
อืม
ถึงแม้ว่าจะได้ยิวของน้ำมันมันน้อย
อืม
แต่สิ่งที่ออกมามันเป็นประโยชน์ กับกับคนที่เอาไปใช้
เพราะว่าจากจากร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือแค่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ
ประมาณนั้นเนี่ยประมาณนั้น
อืม ต้องใช้ปริมาณเยอะมาก
ใช่ไหม คือถ้าบางคนบอกเฮ้ยไม่ไม่จริงอ่ะไม่จริงก็คงไปดูวิธีการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือ Virgin Coconut Oil
ครับ
มีหลากหลายวิธีตั้งแต่การใช้กะทิ
อืม
ไปเหวี่ยง
อืม
นะคั้นมะพร้าวเป็นกะทิแล้วไปเหวี่ยงก็ได้น้ำมัน
อืม
นะเอามะพร้าวไปอบ
อืม
นะแล้วก็ไปใส่เครื่องสกรูเหมือนเดือยหมู
ครับ
ก็ได้น้ำมันแต่เวลาที่สกรูไปเนี่ยมันก็จะเกิดความร้อนความร้อนบางส่วนอาจจะนะครับ
อืม
อาจจะไปทำลาย วิตามินอีหรือกรดบางตัว
คุณค่าสารอาหารหายไป
เเพราะว่าเวลาที่เราเราไปสกรูเราบีบมันเนี่ยมันก็จะมีความร้อนเกิดขึ้น
ครับ
แต่กระบวนการที่เราทำเนี่ย เราใช้การอบที่อุณหภูมิต่ำๆแต่ใช้เวลานานๆแล้วก็
อืมรูป
suction คือดูดเอาความชื้นออกจนมะพร้าวนี่แห้งจาก
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์ความชื้น อาจจะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาแล้วเนี่ยเหลือประมาณ สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ น้อยมาก
อืม
น้อยมากแล้วเราถึงจะไปบีบอัด
ครับ
แล้วก็อบแล้วต้องรีบทำ ไม่งั้นความชื้นดูดกลับเข้าไปใหม่
ก็คืออยู่ในกระบวนการทำที่ค่อนข้างละเมียดละไมมาก
ใช่ ใช่ครับ
อาจารย์ครับแล้วคราวนี้อยากจะทราบว่าถ้า ถ้าท่านผู้ชมเงี้ยสนใจหรืออะไรเงี้ยเอ๊ะอยากจะดูอยากจะรู้เงี้ยว่ามันจะเลือกซื้ออะไรยังไง
เออ
ถึงจะรู้ว่าอันนี้มันร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะยัง มีคุณค่า
เรามีงานวิชาการเรามีงานวิชาการที่กรมวิชาการการเกษตร
ครับ
ในมหาลัยเกษตรเนี่ยนะครับ
อืม
ทุกเดือน โดยชมรมมะพร้าวจะมีการการสัมมนา
ครับ
ให้ความรู้กับประชาชนหลากหลายเราเองก็เป็นผู้ผลิตผู้หนึ่งที่เข้าไปอยู่ใน
อืม